สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ รายชื่อนะครับกับรูปที่ เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นลูกศิษย์นะครับ ที่เพิ่งกำสมัครมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ การสมัครมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมศักดิ์นะครับ เพื่อที่จะมาเล่นมายากลด้วยกันนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ สมัครได้ฟรีก็ส่งรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายหน้าเต็มนะครับ ส่งหน้าเต็มรูปถ่ายเดี่ยวนะครับ หน้าเต็ม แล้วก็ส่งที่อยู่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ จังหวัดนะฮะรหัสไปรษณีย์ ถ้ามีโทรศัพท์ก็ช่วยบอกมาด้วยว่าโทรศัพท์เบอร์อะไร ถ้าเรียนอยู่ก็บอกด้วยว่าอยู่ชั้นอะไร โรงเรียนอะไรนะครับ แต่ถ้ายังไม่เรียน ก็สมัครได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ขอฝากนะครับว่า มาหันมาเล่นมายากลกันนะครับ มันเป็น ความรู้อย่างหนึ่งซึ่งถ้าหนูๆรับไว้ ช่วงนี้เรารับมาแค่ 16 คนเท่านั้นนะครับ ก็มีหลายๆจังหวัดนะครับ ที่เข้ามามีพิษณุโลก นะครับนราธิวาสนะครับ แล้วก็ระยองก็มีนะครับ ทั้งหมดที่รับมาตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็ 16 คนด้วยกันนะครับ ก็เชิญนะครับ ยังสมัครได้อีกนะครับ งวดนี้จะรับประมาณสัก20 คนนะฮะถึง 30 คนประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ